อาถรรพ์เมืองลับแล เมืองที่มองไม่เห็นแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง ซึ่งเป็นเมืองที่ต้องรักษาสัจจะ คนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะเข้าถึงเมืองลับแล วันนี้จะพาย้อนตำนานเมืองบางบทหรือเมืองลับแลภูลังกา เมืองบางบทเรื่องเล่าทราบจากผู้เล่าว่า หลวงปู่วังเทพเจ้าแห่งเมืองลังกา พระเกจิชื่อดังท่านได้เล่าว่า มีชาวบ้านชาวเมืองบางหมดมานิมนต์ท่าน คืนหนึ่งเมื่อท่านนั่งสมาธิพอจิตสงบแล้ว ท่านได้เห็นสิ่งหนึ่งคล้ายกับเปลของเด็กลอยมาหน้าถ้ำนาคา เปลนั้นลอยต่ำลงมาอยู่ที่ท้ายถ้ำและมีคนอยู่ในนั้น5 คน มีทั้งคนหนุ่มคนชราเพศหญิงและชาย เมื่อเขาเหล่านั้นมากราบท่านและแจ้งความประสงค์ว่า จะมานิมนต์ท่านไปอยู่เมืองบางบทกับเขา ซึ่งเมืองแห่งนั้นอยู่ที่บริเวณป่าตาดน้ำตกแถวนั้น เมื่อท่านได้กวาดสายตาดูก็ได้พบผู้หญิงท่านหนึ่งที่ได้พบเมื่อตอนกลางวันของวันก่อน ท่านจึงได้ทักผู้หญิงคนนั้นว่า โยมเคยมาหาอาตมาแล้วใช่หรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นจึงประนมมือและตอบกลับไปว่า ที่ไม่เข้ามาหาท่านวันนั้น เพราะว่าวันนั้นท่านอยู่รูปเดียว และอีกอย่างเห็นว่าเวลานั้นไม่เหมาะสมจึงไม่กล้ามากราบท่าน หลังจากนั้นหลวงปู่วังจึงตอบกลับไปว่าอาตมาอยู่กับพวกท่านไม่ได้ ชาวเมืองบางบทก็ตอบกลับมาว่า ถ้าไม่ไปกับพวกเขาแล้วที่เณรสามรูปนั้นไปเก็บเส้นเทาหรือสาหร่ายน้ำมากิน ตามบริเวณหินที่มีน้ำไหลตลอดที่ตาดน้ำตกบริเวณนั้นต่อไปจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อท่านได้รับนิมนต์ของพวกเขาแล้ว ชาวเมืองบางบทก็กราบลากลับ ซึ่งการกลับของเขานั้นคือการขึ้นเปลเหาะเหมือนกับตอนเขามา และเรื่องแปลกในเวลาต่อมาก็คือ สาหร่ายที่อยู่ในน้ำตกบริเวณนั้นไม่มีอีกเลย ต่อมาเป็นเหตุการณ์ของหนุ่มบวรซึ่งเป็นหลานชายของหลวงปู่วัง ที่อยากจะบวชเป็นพระ แต่ว่าอายุนั้นยังไม่ครบที่จะบวช หลวงปู่วังจึงให้นุ่มขาวห่มขาวถือศีลแปดฝึกปฏิบัติธรรมไปก่อน วันหนึ่งบวรได้ไปแสวงหาต้นตาลในป่าภูลังกา เพื่อที่จะเอาต้นตาลมาแกงถวายพระและเณรในตอนเช้า แต่บวรนั้นก็หายตัวไปไม่กลับมาอีกเลย พระเณรได้ข่าวก็ออกตามหาจนกระทั่งมืดค่ำก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆ หลวงปู่วังก็ได้นั่งสมาธิและพบว่าบวรนั้นได้ไปอยู่กับสาวงามชาวลับแล และได้อยู่กินกันเป็นสามีภรรยาเสียแล้ว เป็นไปตามเหตุปัจจัยเพราะว่าเขานั้นเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติก่อน หลวงปู่วังเคยเล่าว่าบ้านเมืองของชาวลับแลนั้น คล้ายกับเงาสะท้อนของบ้านเมืองมนุษย์ตามยุคตามสมัยนั้นๆ เพราะมีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกลับตามกฎแห่งวิบากกรรม บ้านเรือนของชาวลับแลที่เห็นในสมาธินั้นเป็นใต้ถุนสูง หลังคามุงด้วยหญ้าและแฝกฝาบ้านทำด้วยไม้ไผ่ พื้นบ้านปูไม้กระดานหยาบๆ ส่วนชาวบ้านเมืองลับแลที่มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง บ้านของพวกเขาจะเป็นตึกโบกปูนหลังคามุงกระเบื้อง ชาวเมืองลับแลนั้นพวกผู้ชายส่วนมากจะนุ่งผ้าขาวม้าขัดเตี่ยวผืนเดียว เดินเท้าเปล่าไม่มีรองเท้าและไม่ใส่เสื้อ ส่วนผู้หญิงนั้นจะนุ่งผ้าซิ่นมีผ้าคาดที่บริเวณหน้าอก แต่สำหรับชาวเมืองลับแลที่มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง จะนุ่งห่มเรียบร้อยเหมือนอุบาสกอุบาสิกาในวันพระวันศีลอุโบสถ ชาวเมืองลับแลจะถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ภูตผีปีศาจทั้งหลายรักษาศีลไม่ได้ ทำให้ชาวลับแลเป็นผีพิเศษที่มีอำนาจที่น่ายำเกรงของพวกผีปีศาจทั้งหลาย หัวหน้าชาวลับแลได้บอกกับหลวงปู่วังว่า เจ้าหนุ่มบวรมาอยู่ที่เมืองลับแลนั้นถูกต้องตามจารีตประเพณีของเมืองลับแล จะกลับออกไปไม่ได้จะต้องดำเนินชีวิตเหมือนชาวลับแลทุกอย่าง หากทำผิดกฎจารีตประเพณีจะถูกขับไล่กลับไปยังเมืองมนุษย์ ฉะนั้นในระหว่างนี้จะให้บวรกลับไปยังถ้ำชัยมงคลไม่ได้ หลวงปู่วังจึงเป็นกังวลว่าจะบอกกับญาติพี่น้องอย่างไรเขาจะเชื่อ หัวหน้าชาวลับแลจึงตอบมาว่า พระอาจารย์อย่าได้วิตกกังวลไปเลย หากใครสงสัยเรื่องบวรที่ไปอยู่เมืองลับแล ให้เขาคนนั้นมาที่ภูลังกา นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด มานั่งสมาธิภาวนาอธิษฐานจิตให้เห็นเมืองลับแล หลวงปู่วังจึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเณรฟัง ดังนั้นในวันต่อมาพระอาจารย์โง่นโสระโยพร้อมกับเณรจึงพากันไปพิสูจน์ ออกไปยืนกลางแจ้งบนภูลังกาในเวลากลางวันพร้อมกับตะโกนหาบวร ก็มีเสียงของบวรตะโกนกลับมาจากดงไม้ในหุบเขา เมื่อซักถามจึงได้รู้ว่าเป็นบวรจริงๆ บวรได้บอกว่าเขาสบายดีมีความสุขกับเมียสาวชาวลับแล ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองลับแลนั้นเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง ชาวเมืองลับแลไม่ใช่ภูตผีปีศาจ หากเป็นมนุษย์เผ่าหนึ่งที่หายตัวได้กำบังตาได้ เว้นแต่ในกรณีชาวลับแลอยากให้เราเห็นจึงจะเห็นเขาได้ และบวรยังบอกอีกว่าเขาพอใจที่จะอยู่เมืองลับแล และเขาไม่อยากกลับมาเมืองมนุษย์ และขอให้อย่าได้เป็นห่วงเป็นใย เพราะเขามีความสุขกายสบายใจ เป็นดินแดนทิพยมหัศจรรย์อธิบายไม่ถูก ต้องมาเห็นกับตาถึงจะรู้เอง และนี้ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าชาวเมืองลับแลที่ภูลังกา หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ